สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอร้องอย่าดูมือถือฉันเลย สาวอ้อนวอนแฟนหนุ่ม โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีน จนกลายเป็นคลิปกระแสไวรัลหลังจากที่มีการเผยคลิปหญิงสาวที่ลงไปกอดขาของฝ่ายชาย ขอร้องไม่ให้แฟนหนุ่มดูมือถือของตัวเอง หลังจากที่เขาสงสัยว่าเธอแอบนอกใจไปคุยกับผู้ชายคนอื่น จากการรายงานเหตุการณ์ดังกล่าว โดยมีการบรรยายว่าชายหนุ่มสงสัยว่าแฟนสาวกำลังมีคนอื่น เพราะเธอดูผิดปกติหลังจากมีสายเรียกเข้าสายหนึ่ง โดยฝ่ายชายจึงหยิบมือถือของเธอเพื่อเอาไปเช็ค รวมถึงเปิดฟังข้อความเสียงเพื่อความมั่นใจ ซึ่งฝ่ายหญิงจึงได้ลงไปคุกเข่าขอร้องให้ผู้ชายหยุด และกล่าวขอโทษ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกแชร์ไปบนโลกออนไลน์ จากเหตุการณ์นี้ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ว่าที่ผู้หญิงแสดงท่าทีแบบนี้ แน่นอนว่าเธอกำลังนอกใจแฟนหนุ่มอย่างแน่ๆ รวมไปถึงยังส่งกำลังใจ และแนะนำให้ฝ่ายชาย รีบตัดผู้หญิงแบบนี้ออกไปจากชีวิต และหาคนใหม่ที่ดีๆ จะดีกว่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ